ภาพซ้ำภาพเดิมภาพที่ทำไมเปแอสเชถึงล้มเหลวในเกมยุโรปเนี่ยแบบเนี้ยต่อเนื่องมานับสิบปีแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น ทั้งที่ถูกยกย่องว่าเป็นสโมสรที่ร่ำรวยมีซูเปอร์สตาร์มากหน้าหลายตา แต่ทำไมถึงไปไม่ถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตกร ศรีคำเครือนะครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand ครับตอนนี้ผ่านทะลุหลัก สี่แสน sub เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เอาใจแฟนๆ ยูฟ่า Champions League กันหน่อยนะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องของทีมที่ตกรอบ นั่นก็คือปารีสแซงต์แชร์กแมงแต่มันเป็นภาพซ้ำภาพเดิมภาพที่ทำไมเปแอสเชถึงล้มเหลวในเกมยุโรปเนี่ยแบบเนี้ยต่อเนื่องมานับสิบปีแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น ทั้งที่ถูกยกย่องว่าเป็นสโมสรที่ร่ำรวยมีซูเปอร์สตาร์มากหน้าหลายตา แต่ทำไมถึงไปไม่ถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก วันนี้ลองมาวิเคราะห์หาคำตอบกันหน่อยครับว่าทีมใหญ่อย่างเปแอสเชทำไมล้มเหลวซ้ำซากจำเจอยู่แบบนี้นับสิบปีบนเวทีทั่วยุโรปครับ ผมเริ่มที่เรื่องแรกๆที่ถูกพูดถึงนะฮะนั่นก็คืออัตลักษณ์ครับ หรือว่าตัวตนครับ ดี เอ็น เอ ของทีมเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ถ้าเรามองย้อนกลับไปบรรดาหลายทีมที่ก้าวไปถึงแชมป์ยุโรปนะครับอย่างเช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยโอ้โห ภาพชัดมากครับ ใจสู้ถวายหัวนะครับ ไม่ยอมแพ้จนกว่าเสียงนกหวีดสุดท้าย สู้แบบหลังชนฝาหลังพิงฝาไงก็สู้ หรือถ้าเป็น Liverpool ถ้าเป็นยุคยุคก่อนๆอาจจะคุ้นชื่อของคำว่าเครื่องจักรสีแดงครับ ต่อบอลสวยงามเกมรุกสุดยอดจนกระทั่งมาถึงยุคปัจจุบันของเยอร์เกนคล็อปก็อาจจะมี gegenpressing เข้ามา วิ่งไล่แดนบนขยันพลังงานสุดยอด บาร์เซโลนารุ่งเรืองด้วยวิธีการเล่นแบบสวยงามติกิตากะจนกระทั่งไปถึงความสำเร็จบาเยิร์นมิวนิก ดี เอ็น เอ ความไม่ยอมแพ้แข็งแกร่งแล้วก็สม่ำเสมอได้มาตรฐานตามแบบฉบับของเยอรมนีเป็นแบบนั้นครับ นั่นคือเราเห็นภาพชัดครับว่าทีมที่จะต้องประสบความสำเร็จเนี่ยมันต้องมีตัวตนที่มันชัดเจน ซึ่งมันก็จะส่งผลถึงการคัดสรรครับว่าใครจะเข้ามาเป็นโค้ชจะซื้อใครเข้ามาเป็นนักเตะใหม่ เพราะรู้อยู่แล้วครับว่าทีมทีมนี้บุคลิกเป็นยังไง ตัวตนของตัวเองเป็นแบบไหน จึงสามารถเลือกคนที่มันเหมาะสมกับทีมได้ หรือเลือกคนที่เหมาะสมกับงานได้ครับ ซึ่งแน่นอนครับมันก็จะทำให้การทำงานนั้นเดินไปในทิศทางเดียวกันราบรื่น เดินหน้าไปอย่างมีประสิทธิภาพ และก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้น แต่กับเปแอสเช ยอมรับตรงๆครับว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่สามารถบอกได้เลยครับว่าตัวตนของเปแอสเชเนี่ยคือแบบไหนครับเกมรุกเกมรับเล่นบอลแบบพละกำลังไหมหรือเน้นเทคนิคความสวยงามหรือมีไพ่เด็ดอะไรหรือเปล่าที่เหนือกว่าคู่แข่งมันยังไม่สามารถมองเห็นได้ครับหรือไม่สามารถแบบยกขึ้นมาแบบเป็นจุดเด่นได้ครับยกเว้นความรวยของเจ้าของสโมสรซึ่งนั้นก็ไม่เพียงพอครับที่ทำให้สโมสรนั้นประสบความสำเร็จกับเวทีใหญ่อย่างแชมเปี้ยนส์ลีกจริงๆการสร้างตัวตนของทีมฟุตบอลเนี่ยมันอาจจะไม่ยากครับแต่มันต้องใช้ เวลาแล้วก็ความพยายามหรืออาจจะต้องไปมองหาผู้นำดีๆครับผู้จัดการทีมหรือโค้ชเก่งๆเนี่ยเข้ามาวางปึ้งปักหลักวางโครงสร้างวางรากฐานเอาละเราจะเป็นแบบนี้นะแล้วเดินหน้าต่อให้เปรียบเทียบก็คืออาจจะเหมือนกับอาร์เซนอลยุคนี้ก็ได้ครับที่ทางบริหารเอาละมั่นใจในตัวของมิเกลอาร์เตต้าปึ้งจากนี้รอแค่เวลาครับซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าทัพปืนใหญ่ณปัจจุบันเนี่ยมันมีแนวทางมีวี่แววมีความหวังมากขึ้นแต่ถ้ามองกลับไปที่เปแอสเชการเลือกโค้ชเข้ามาครับในแต่ละครั้งเนี่ยเอาแค่สักสิบปีหลังสุดนะครับอันเชลอตติ โลรองบลองอูไนเอเมรีโทมัสทูเคิลมาริซิโอโปเชติโนถ้าเราจะหาความเชื่อมโยงจากบรรดายอดกุนซือเหล่านี้ครับมันแทบจะไม่มีเลยครับวิธีการระบบสไตล์แนวทางมันสเปะสปะหมดเลยครับนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าเปเชนั้นไม่เคยลองวางแผนในระยะยาวครับไม่เคยคิดว่าเฮ้ยตัวตนของเราเนี่ยมันคืออะไรแต่สิ่งที่เขาทำก็คือเลือกโค้ชที่โปรไฟล์ดีมีชื่อเสียงแล้วก็คาดหวังครับว่าคนคนนั้นเนี่ยจะเสกความสำเร็จมาให้ ซึ่งมันเป็นเรื่องยากมากครับมันเหมือนกับคุณซื้อลอตเตอรี่นะร้อยวันพันปีอาจจะถูกสักครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่รู้ว่าถูกรางวัลใหญ่หรือเปล่านะล่าสุดกับการตกรอบที่พ่ายกับเรอัลมาดริดนะฮะทั้งที่ออกนำไปก่อนในช่วงเวลาหนึ่งที่รวมผลสองนัดเนี่ยนำถึงสองประตูนะครับแต่มาโดนมาดริดรัวแซงสามลูกรวดเลยวันถัดมาครับเลกิปสื่อดังของฝรั่งเศสเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยครับโดยใช้คำพูดบอกว่าความล้มเหลวที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับแต่มันมาจากวัฒนธรรมในสโมสร พวกเขาไม่เคยเรียนรู้อะไรเลยและคิดแค่ว่าการมีนักเตะชื่อดังรวมอยู่ในทีมเดียวกันก็น่าจะเพียงพอมันคือวัฒนธรรมของสโมสรแห่งนี้ที่หัวใจของมันคือความล้มเหลวครับ นั่นคือคำวิจารณ์ที่เปิดอีกหนึ่งแผลครับแผลนั้นก็คือการเลือกซื้อนักเตะครับ เน้นแต่ตัวดังๆเน้นแต่คนที่สร้าง Impact ให้กับวงการได้แต่ถ้าจะหานักเตะที่พร้อมทุ่มเทสุดกำลังเพื่อผลักดันให้ทีมเดินไปข้างหน้าเนี่ยยังมองไม่ค่อยออกครับโอเคครับอาจจะเต็มไปด้วยนักเตะชื่อดังมากมายแต่ถ้าเราจะหาใครสักคนหนึ่งเอาแค่แฟนบอลก็ได้ครับให้แฟนบอลได้ได้สัมผัสได้ได้ได้รู้สึกได้ว่านักเตะคนนี้เนี่ยพร้อมถวายชีวิตให้กับทีมทุกครั้งทุกเกมที่ลงแข่งขัน พร้อมแบบวิ่งเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับเปเชมันก็อาจจะมีอย่างเช่นมาโกเวลติก็ได้ครับอาจที่อยู่กับทีมมานานแต่คนอื่นๆล่ะโดยเฉพาะในข่ายของการเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับเนย์มาร์แทบจะเรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของทีมไม่เคยแสดงภาพให้ผู้คนยอมรับได้เลยครับว่าการที่เขามาอยู่เปเชเนี่ยเพราะเขารักที่นี่หรือเขาอยากจะประสบความสำเร็จที่นี่แต่มันเหมือนกับว่าเขาย้ายมาเพราะเพราะไม่มีทางเลือกมากนะครับหลังจากที่แตกหักกับอดีตต้นสังกัดก็คือบาร์เซโลนาประกอบกับมีข้อเสนอจากเปเชเข้ามา ซึ่งเป็นข้อเสนอที่ยากต่อการปฏิเสธ แต่ทุกครั้งเราก็ได้ยินข่าวอยู่เรื่อยๆนะครับว่าเนย์มาร์พร้อมย้าย เคยถึงขั้นมีกระแสว่าเขาพยายามดิ้นรนเพื่อจะกลับไปอยู่กับบาร์เซโลนาเองด้วยซ้ำไป แต่มันยังไม่เกิดขึ้นครับหรือคีลิยัน Mbappe อ่ะซูเปอร์สตาร์ดาวรุ่งของทีมชาติฝรั่งเศส ถ้าเราถามว่าเปเชสามารถรั้งตัว Mbappe ให้อยู่กับทีมต่อไปได้หรือเปล่า ณ ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ครับท่ามกลางกระแสข่าวลือว่าหลังจากหมดสัญญาเขาเตรียมที่จะย้ายไปอยู่กับ RealMadริด นั่นหมายความว่า Mbappe ก็ไม่ได้มีความคิดว่าจะอยู่กับเปเชไปอีกยาวนาน เพราะมีข่าวในแนวนี้อยู่เรื่อยๆครับ หรือแม้กระทั่งเลโอเนล Messi ที่ย้ายมาแบบโลกแทบหยุดหมุนนะครับ แต่พอลงเล่นไปเรื่อยแทนที่จะช่วยให้ทีมนั้นมีความน่ากลัวมากขึ้น กลับไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยครับ ไม่ได้ทำให้ทีมดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยครับหนำซ้ำครับยังถูกวิพากษ์วิจารณ์ โดยเฉพาะจากแฟนบอลของเปเชนะครับบอกว่าเล่นไม่เต็มร้อย ไม่มี passion เลย ทำไมไม่เหมือนตอนที่เล่นกับบาร์เซโลนาเลย นี่ใช่ Messi คนเดิมหรือเปล่า นี่คือปัญหาทั้งหมดครับที่พวกเขานั้นมักจะเน้นในการเสริมทัพเพราะชื่อเสียงของนักเตะมากกว่าดูที่ฝีเท้าหรือความเหมาะสม หรืออีกตัวอย่างก็ได้ครับเซโครามอสเซ็นฟรีมา เอาชื่อมาทิ้งเลยครับ บนวัย สามสิบห้า ปีตอนนี้เนี่ยลงเล่นให้กับเปเชกี่นัดเนี่ยนับนิ้วได้เลยครับ น้อยมากครับ ยุคก่อนอาจจะมีใครล่ะจานลุยจิบุฟฟอนก็ได้ครับนายทวารจอมเก๋าจากอิตาเลียน สุดท้ายก็ใช้งานได้แค่ปีเดียวก็ปล่อยจากทีมไป เพราะอายุเยอะผลงานก็ไม่ได้โดดเด่นหรือก็ไม่เป็นไปตามเป้า หรือการที่ดึงตัวเคลอนนาบาสเข้ามาซึ่งกลายเป็นตัวหลักของทีมอยู่แล้ว จู่ๆก็ไปเซ็นเอาจานลุยจิดอนนารุม่าเข้ามาอีก เข้ามาเบียดแย่งตำแหน่งกันอีกทั้งที่ผลงานของนาบาสเนี่ยมันก็โดดเด่นอยู่แล้วครับเป็นตัวหลักให้กับทีมได้อยู่แล้ว แต่พอดอนนารุม่าเข้ามาก็ต้องมาคิดหน้าคิดหลังคิดเยอะกันอีกครับ มันเป็นการเสริมทัพแบบซ้ำซ้อนและไม่จำเป็นนะ นี่คือข้อบ่งบอกครับว่ายิ่งพวกเขาเจอกับดักแบบนี้ครับยิ่งดึงนักเตะชื่อดังเข้ามามากเท่าไหร่ก็ยิ่งห่างไกลความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้นเพราะนักเตะชื่อดังก็ไม่ได้มีการรับประกันครับว่าผลงานจะดีเยี่ยมตลอดทั้งซีซั่นถ้าเรามองย้อนกลับไปครับแชมป์ยุโรปสามทีมหลังสุดก็ได้ครับ Liverpool บาเยิร์น Chelsea ทั้งสามทีมครับสามารถผสมผสานเสริมทัพนักเตะเนี่ยทั้งตัวดังตัว no name เด็กปั้นของสโมสรให้เข้ากันได้อย่างลงตัวจนกลายเป็นทีมที่มีขุมกำลังพอดีครับและเหมาะสมในการเป็นแชมป์สามแนวรุกของ Liverpool ครับตอนซื้อมาเนี่ยไม่ได้อยู่ในขั้นของซูเปอร์สตาร์เลยครับ Salah จากโรม่าฟิบิโนจากฮอฟเฟนไฮม์ซาโด Mane จากซาแธมป์ตันแต่เอาเข้ามาแล้วขัดเกลาเพื่อให้กลมกลืนกับสโมสรและกลายเป็นตัวตนของตัวเองครับบาเยิร์นมิวนิกโอ้โหนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับใช้เงินน้อยอยู่แล้วครับแต่เข้มงวดในประสิทธิภาพครับส่วน Chelsea การเป็นแชมป์ล่าสุดเนี่ยนะแกนหลักก็มาจากเด็กปั้นของสโมสรเนี่ยแหละครับขณะที่ เปแอสเช ไม่เคยมองถึงเรื่องนี้เลยครับพร้อมทุ่มพร้อมจ่ายเหมือนกับว่าพวกเขาอยากจะเป็นกาแล็กติกอสหมายเลขสองต่อจากเรอัลมาดริดอยากจะเป็นทีมรวมดาราโลกแค่นั้นเลยครับแต่ผลลัพธ์นั้นไม่ได้ไปไกลอย่างที่หวังเลยอีกหนึ่งเรื่องที่ถูกพูดถึงก็คือมาตรฐานของลีกครับนั่นคือลีกเอิงคือถ้าได้แข่งกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งมันก็ย่อมส่งผลครับทำให้ทีมนั้นต้องพัฒนาขึ้นอย่างเช่นในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษเนี่ยโอ้โห สู้กันเลือดตาแทบกระเด็นครับกว่าจะเป็นแชมป์ลีกได้ สเปนอ่ะมาดริดก็ต้องเจอกับบาร์เซโลนาอยู่เรื่อยๆรวมถึงแอตมาดริดที่ต่อสู้ขึ้นมาในช่วงหลังๆแต่ถามว่าเปแอสเชเคยเจอความท้าทายขนาดนั้นหรือเปล่า โอเคครับเคยมีหลุดโค้งบ้างปล่อยให้ลีลเป็นแชมป์บ้างแต่ส่วนใหญ่ครับคว้าแชมป์แบบเดินตัวปลิวเพราะเงินทุนมหาศาลของพวกเขาเนี่ยแหละครับมันทำให้คุณภาพของทีมห่างจากทีมอื่นๆอยู่พอสมควรในลีกเอิงเอาแค่ซีซั่นนี้ก็ได้ครับเอาเข้าจริงผลงานก็ไม่ได้ไม่ได้ดูโดดเด่นหรืออะไรขนาดนั้นแต่พอไปดูตารางคะแนนครับห่างจากทีมตามหลังเนี่ยนับสิบคะแนนนะครับมันยิ่งทำให้เห็นเลยครับว่าเปเชนั้นเก่งเกินกว่าที่ต้องมาทุ่มเททุกเม็ดหรือใส่เต็มร้อยในเกมลีกเอิงโอเคครับถ้ามองในเรื่องของความได้เปรียบนั่นหมายความว่าสภาพร่างกายของนักเตะก็ไม่ได้กรอบเกินไปครับสามารถหมุนเวียน rotation ได้แล้วเก็บแรงเพื่อมาสู้ในเกมยุโรปเอาเพียงแต่ว่าสิ่งมันเกิดขึ้นก็คือมันก็จะลดทอนความแกร่งของสภาพจิตใจไปด้วยครับลองนึกภาพตามครับว่าเล่นเกมลีกเนี่ยนะฮะสบายๆครับบางทีเล่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ชนะแล้วเก็บแรงไว้ครับเพื่อมาเล่นในเกมยุโรปแชมเปี้ยนส์ลีกแต่พอมาเจอเกมใหญ่รอบลึกๆรอบน็อกเอาท์แล้วต้องตกอยู่ในสภาวะที่มันแบบกดดันครับมันก็มักจะเห็นอีกมุมหนึ่งของนักเตะเปเชคือคุมสถานการณ์ไม่อยู่ครับไปไม่เป็นเหมือนกันพอเจอทีมที่คุณภาพใกล้เคียงกันแล้วมีความได้เปรียบมากกว่าไอ้ครั้งนี้ไปไล่ตามหรือรวมพลังกันหัวใจของนักสู้ลุยอะไรเงี้ยนะครับมันไม่ได้ครับมันไม่ทันการครับเพราะอะไรเพราะนักเตะส่วนใหญ่ไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ครับเพราะเล่นในเกมลีกสบายๆครับเดินทอดน่องเล่นยังมีโอกาสคว้าแชมป์ลีกเลยพอมาเจอคู่แข่งที่มันแบบใกล้เคียงกันกดดันกันแบบโอ้โห ไปไม่เป็นเหมือนกันครับและนั่นก็คืออีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้พวกเขานั้นทำไมตกม้าตายเสมอครับในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างเช่นในเกมที่เจอกับบาร์เซโลนาครับสุดคลาสสิกเลยเกมแรกเนี่ยชนะขาดเลยครับ สี่ศูนย์ กลับมาเล่นเกมที่สองครับปรากฏว่าโดนบาร์ซ่าถล่ม หกหนึ่ง ตกรอบดื้อๆหรือนัดล่าสุดเหมือนกันครับที่ตกรอบด้วยฝีเท้าของ RealMadrid ก็อย่างที่บอกครับคีเลียน Mbappe ยิงทีมนำก่อนรวมผลสองนัดตอนนั้นเนี่ยนำสองประตูนะครับแต่อยู่ๆก็โดนรัวยิงแซงตุบๆๆแพ้ สามสอง ตกรอบซะอย่างนั้นผู้สัมภาษณ์กรณีก็มองว่าถ้าอยู่ในลีกที่แข็งแกร่งกว่านี้ เจอคู่แข่งที่ใกล้เคียงกันมากกว่านี้ทุกสัปดาห์ไปเรื่อยมันอาจจะช่วยให้เปเชนั้นมีความกระตือรือร้นหรือมีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจมากขึ้นกว่านี้ครับนอกจากนี้ยังเป็นเรื่องของความคุ้นชินกับผู้ตัดสินครับว่าว่าหลังจากจบเกมที่แพ้เรอัลมาดริดนะฮะที่เบนเซม่าไปฉกบอลมาจากดอนนารุมม่ามุมมองของเปเช่มองว่าทีมของเขาควรจะได้ฟาวล์เลโอนาร์โดครับผู้อำนวยการสโมสรของเปเช่เนี่ยยืนยันเลยครับว่าถ้าเล่นในลีกเอิงเนี่ย ฟาวล์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเหมือนกับติดกับดักอีกแล้วครับเพราะในลีกเอิงเนี่ยโอเคครับอาจจะมีการเป่าฟาวล์ได้ง่ายถูกพูดถึงแบบนั้นนะครับเพราะว่ามันมีการเล่นนอกเกมเล่นแบบลูกตุกติกอะไรเยอะกรรมการจึงเป่าบ่อยแต่เกมยุโรปไม่ใช่แบบนั้นครับมองตามเนื้อผ้าเนื้องานและถ้าเรามองดูภาพช้าในช็อตนั้นครับที่เบนเซม่าไปฉกบอลจากดอนนารุมม่ามันก็บอกไม่ได้เต็มร้อยหรอกครับว่าเป็นลูกฟาวล์หรือเปล่าเหตุนี้แหละครับมันอาจจะเป็นความคุ้นชินแบบผิดๆที่ทำให้เลโอนาร์โดนั้นโอ้โห ควันออกหูเลยครับ รวมถึงนัสเซอร์เอลคาไลฟี่ด้วยนะครับ ประธานสโมสรที่มีประเด็นออกมาบอกว่าหลังจากจบเกมนัดนั้นนะครับ เอลคาไลฟี่รวมถึงโรนัลโดเนี่ยบุกห้องของกรรมการเลยนะฮะไปขอคำชี้แจงว่าทำไมลูกนั้นมันถึงไม่ฟาวล์ทั้งหมดทั้งมวลแหละครับ รวมกันครับ ยังหาตัวตนไม่เจอ การเลือกคนเข้ามาบุคลากรเข้ามาก็ไม่เหมาะสม ทั้งผู้จัดการทีมที่ดูสเปซสปะ หรือนักเตะที่เน้นแต่เฉพาะซูเปอร์สตาร์ชื่อดัง แต่อาจจะไม่เหมาะกับทีม รวมถึงมาตรฐานของลีกเอิงนะครับที่มันอาจจะไม่ค่อยเข้มข้นเท่ากับลีกใหญ่อื่นๆมันเลยทำให้เปแอสเชนั้นเล่นสบายเกินไป แต่พอมาเล่นเกมยุโรปเจอความยากไปไม่เป็น บวกกับสภาวะแรงกดดัน บวกกับความคุ้นชินที่ฉันเคยเป็นเบอร์หนึ่งของลีก พอมาเล่นเกมยุโรปไม่ใช่แบบนั้นครับ เป็นความเชื่อที่มันแบบ ผิดๆไป ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ บ่งบอกได้ว่าเปแอสเชยังไม่แข็งแกร่งพอครับ ที่ก้าวมาเป็นแชมป์ยุโรปได้ โดยเฉพาะในเรื่องของสภาพจิตใจนี่แหละครับ แทนที่จะไปโฟกัสในเรื่องของการเสียประตูมาแบบเฮ้ยอีลุงตุงนางว่าทำไมกรรมการไม่เป่าเป็นลูกฟาวล์จนไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้ แล้วก็ตกรอบไปครับ สุดท้ายมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแบบวนลูปซ้ำเดิมๆ เปิดซีซั่นใหม่เปแอสเชก็ถูกยกว่าเป็นตัวเต็งระดับต้นๆในการมีลุ้นแชมเปี้ยนส์ลีก แต่พวกเขาก็ล้มเหลวเหมือนเดิมครับ ตกรอบเหมือนเดิม และที่สำคัญก็คือยังไม่มีวี่แววว่าจะยอมรับความผิดพลาดแล้วมองหาทางแก้ปัญหาอย่างชัดเจนได้ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นแบบนี้ต่อไปครับ ถ้าเปแอสเชยังไม่เรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับ รู้สึกไงบ้างกับเทรนด์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเช่นเคยครับ ฝากช่องทางของเราไว้ด้วยครับ Main Stand Thailand นะครับ นอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram TikTok ครับ แล้วก็ยังมีช่องทางใน Podcast ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ